สวัสดีครับผมเชฟคิรพาสนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกันในช่วงนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้กับทางสมาชิกได้รับชมได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีอยู่3ประเด็นหลักๆที่ผมเองอยากจะเล่าให้ฟังนะครับประเด็นแรกเป็นประเด็นของ AFC Champions League นะครับกำลังเป็นที่พูดถึงกันเลยนะครับสมาชิกหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาบอกว่าซานตงนะครับถูกตัดสิทธิ์จริงหรือไม่นะครับแล้วก็ทีมไหนจะเข้ามาทดแทนมีการจัดโปรแกรมกันใหม่หรือเปล่านะครับเรื่องนี้ผมมีคำตอบให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ประเด็นที่2เป็นประเด็นของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับมีข่าวพัวพันกับเหงียนกวางไฮซึ่งเรื่องนี้ดูทีท่าแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่กุกันขึ้นมานะครับเป็นข่าวลือกันแต่เพียงเท่านั้นจากทางฝั่งของเวียดนามนะครับ ประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นของสมาชิกในช่องถามมาเช่นกันเป็นเรื่องราวที่บอกว่า ค่าตัวนักเตะไทยแพงจึงทำให้นะครับเจลีกนั้นหันไปสนใจนักเตะในย่านอาเซียนมากขึ้นเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับพี่เชฟนะครับหลายคนถามเข้ามานะครับวันนี้เองผมก็อยากจะมาแลกความคิดเห็นกันนะครับสำหรับเรื่องนี้กันอีกด้วยนะครับมาเข้าประเด็นแรกครับประเด็นของ AFC Champions League นะครับหลายคนเนี่ยถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับกับประเด็นนี้ เพราะผมเชื่อว่ามันส่งผลกระทบ กับสโมสรไทยนะครับในการจัดกลุ่มนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในกลุ่มอีกด้วยเพราะล่าสุดนี้นะครับทาง AFC เองได้มีมตินะครับตัดสิทธิ์ซานตงนะครับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันใน AFC Champions League ในฤดูกาลปี 2021 นี้นะครับหลังจากที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ ข้อระเบียบนะครับ F.04 นะครับเป็นข้อระเบียบของกฎ Club Licensing นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนคงอาจจะงงซึ่งผมอ่านตอนแรกผมงงนะว่าเอ๊ะ ระดับลีกจีนเนี่ยทำไมถึงไม่ผ่าน Club Licensing Club Licensing เองมันมีหลายหมวดนะครับแต่หมวดที่ซานตงโดนเนี่ย เป็นหมวดของการจ่ายเงินล่าช้านะครับซึ่งมันส่งผลกระทบกับทางสโมสรโดยตรงซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ผมไปดูในเพจของเล่าเรื่องบอลจีนเขาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า สาเหตุที่นะครับ ซานตงนั้นถูกตัดสิทธิ์เพราะ จ่ายเงินค่าจ้างล่าช้าให้กับสตาร์โค้ชต่างชาติรายหนึ่งนะครับเป็นโค้ชชาวเยอรมันซึ่งก็ได้มีการฟ้องร้องไปถึง ศาลกีฬาโลกนะครับอย่าง CAS นะครับซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยศาลกีฬาโลกตัดสินนะครับให้ซานตงต้องจ่ายเงินให้กับโค้ชรายนี้นะครับซึ่งทำให้นะครับทาง AFC ตัดสิทธิ์ซานตงในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของ Club Licensing ไม่ผ่านนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางศาลเองเนี่ยเขาก็ให้ทางซานตงเนี่ยยื่นอุทธรณ์นะครับเพื่อเป็นสิทธิ์ของทางสโมสรอยู่เหมือนกันแต่ผ่านไป10 วันแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยทาง AFC ก็มาลงมติกันอย่างที่ทราบกันนี่แหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าศึกของ AFC Champions League เนี่ยจะเตะกันเนี่ยนะครับในวันที่ 21 นะครับในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัตินะครับส่วนในรอบเพย์ออฟจะเตะกันในวันที่ 14 ซึ่งตรงนี้เองโปรแกรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเท่าที่ดูจากสื่อของทางกูดคอมที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขาบอกว่านะครับจากเดิมนะครับที่สิทธิ์ของทีมไชนีสซุปเปอร์ลีกเนี่ยกลุ่มที่1นี่คือเจียงซูนะครับทีมแชมป์ลีกของไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับกลุ่มที่ 2 คือซานตงนะครับเป็นทีม แชมป์ฟุตบอลถ้วยของFA ของจีนนะครับอันดับที่ 3 เป็นกวางโจวเอเวอร์แกนเป็นรองแชมป์ลีกและนะครับ ในรอบเพย์ออฟเนี่ยเป็นปักกิ่งกัวอันนะครับนี่คือโปรแกรมเดิม เมื่อซานตงเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ออกไปนะครับสิทธิ์จะตกไปอยู่ทีมอันดับ 4 ของ Chinese Super League ทันทีนะครับก็คือทีมเซี่ยงไฮ้ พอร์ต FC เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับลีกจีนเขาจะไม่มีชื่อสปอนเซอร์ห้อยตามชื่อของทางสโมสรแล้วนะครับอย่างเช่น เซี่ยงไฮ้ SIPG ก็จะเปลี่ยนเป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC แทนนะครับซึ่งจะมีการขยับใหม่นะครับซึ่งแน่นอนครับมันมีผลกระทบกับกลุ่ม J กลุ่ม I กลุ่ม F รวมถึงกลุ่ม J ของเราด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ซึ่งตรงนี้เองยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง AFC นะครับเขาคาดการณ์กันว่านะครับเจียงซูนะครับทีมแชมป์ลีกก็ยังอยู่ที่เดิมก็คืออยู่ในกลุ่ม G นะครับอันดับ2เนี่ยเป็นกวางโจวเอเวอร์แกนทีมรองแชมป์ลีกนะครับจะเลื่อนขึ้นมานะครับอันดับ 3 ปักกิ่งกัวอันจะเปลี่ยนจากเพย์ออฟมาเล่นในรอบอัตโนมัติเลย และให้เซี่ยงไฮ้พอร์ต FC นะครับไปเล่นในรอบเพย์ออฟแทนนะครับจากการแบ่งโควต้าใหม่จะทำให้กลุ่ม G เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่ากวางโจวเอเวอร์แกนนะครับจะเข้ามาแทนที่ซานตงโดยนะครับรวมอยู่กับตัวแทนของไทยเราอย่างการท่าเรือนะครับและก็สโมสรจากฮ่องกงอย่างคิดฉีนะครับและทีมในรอบเพย์ออฟก็จะเป็นเซเรโซโอซาก้านะครับเบลเวนวิกตอรี่รวมถึงฉานยูไนเต็ดก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในกลุ่ม I ปักกิ่งกัวอันจะขยับขึ้นมาเล่นแทนกวางโจวเอเวอร์แกนนะครับปักกิ่งจากเดิมเนี่ยจะเป็นเพย์ออฟนะครับจะเข้ามาเล่นในรอบอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งมันจะส่งผลทันทีโดยจะอยู่ร่วมสายกับทางสโมสรแชมป์ของเจลีกอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับยูไนเต็ดซิตี้และก็ทีมเพย์ออฟอย่างแดกูหรือสิงห์เชียงรายส่งผลกระทบกับสิงห์เชียงรายด้วยนะถ้าเกิดว่าสิงห์เชียงรายสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบอัตโนมัติได้นะครับขณะที่เซี่ยงไฮ้จะไปเพย์ออฟกับผู้ชนะระหว่างบิชแบนลอกับทางคายา FC ทีมจากฟิลิปปินส์นะครับโดยทีมนี้จะเข้ารอบไปในกลุ่ม F นะครับอยู่กับทาง BG อุนซานนะครับแล้วก็เวียดเทลแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้ต้องรอการยืนยันจากทาง AFC อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องนี้เองซึ่งมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้หลายทางนะครับถ้าดูจากทางฝั่งของเรื่องเล่าบอลจีนที่เขาได้บอกมาว่าเนี่ยนะครับเจียงซูเนี่ยนะครับจะอยู่ในกลุ่ม G ตามเดิมนะครับส่วนกวางโจวเอเวอร์แกนจะย้ายไปอยู่ร่วมกับกลุ่ม J นะครับร่วมกับการท่าเรือ FC เขาบอกแบบนั้นปักกิ่งกัวอันจะเข้ารอบอัตโนมัติไปอยู่กับกลุ่ม I ซึ่งมีโอกาสที่จะไปพบกับทางสิงห์เชียงรายอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับเซี่ยงไฮ้นะครับหากผ่านรอบเพย์ออฟไปได้พวกเขาจะอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับทาง BG ปทุมนี่คือข้อมูลของทางฝั่งของ เรื่องเล่าบอลจีนนะครับก็ลองเอามาประกอบกันดูเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะต่างกันกับสื่ออย่าง go.com ที่เรามาพูดก็ยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่าทาง FC จะมีการจัดโปรแกรมใหม่หรือไม่ ในการที่นะครับซานตงเองถูกตัดสิทธิ์ทำให้จะต้องมีการจัดอันดับกันใหม่ของ Chinese Super League ทีมตัวแทนของประเทศจีนที่จะเข้ามาอยู่ในแต่ละกลุ่มนะครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับไทยของเราเต็มๆนะครับ เจอสายไหน แข็งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น BG นะครับถ้าเกิดว่า เซี่ยงไฮ้เข้ามาเจอ BG ก็แข็ง เชียงรายนะครับไปเจอกันกับทางปักกิ่งก็แข็งเหมือนกัน ส่วนราชบุรีครับก็แข็งเหมือนกันจะได้ไปอยู่กับกลุ่ม G นะครับถ้าเกิดว่าผ่านรอบเพลย์ออฟไปได้ไปอยู่กับทีมแชมป์ของ Chinese Super League อย่างเจียงซูนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับต้องรอการยืนยันอีกทีนะครับเพราะว่าศึกนี้ไม่ง่ายซะแล้วนะครับของสโมสรไทยนะครับที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยของเราไปร่วมทำการแข่งขันในฤดูกาลปี 2021 แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับด้วยหัวจิตหัวใจด้วยการเตรียมทีมที่ดีผมก็เชื่อว่า ชื่อชั้น ไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาอยู่ที่ว่า จะเอาใจไปด้วยหรือเปล่าในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่ผมเองอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่ทางสมาชิกในช่องถามมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับมาในเรื่องราวที่2ครับเป็นเรื่องราวของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรครับเป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวลือกันหนาหูจากทางฝั่งของเวียดนามว่าคอนซาเองต้องการที่จะไล่ล่าตัวของเหงียนกวางไฮไปร่วมทัพในซีซั่นนี้นะครับ แต่ล่าสุดนี้นะครับผู้สื่อข่าวไปถามสโมสรฮานอยว่าเรื่องนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับสโมสรฮานอยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กับสื่ออย่าง BLD นะครับในเรื่องของสโมสรฮานอยยังไม่ได้รับนะครับสายโทรศัพท์ใดเลยจากทางคอนซะนะครับทีมชื่อดังในเจลีกในกรณีที่ได้รับความสนใจถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือแต่เพียงเท่านั้นแหละนะครับ เขาบอกว่านะครับกวางไฮเป็นหนึ่งในนักเตะที่นะครับได้รับการสนใจจากทางสโมสรคอนซะ นะครับในก่อนหน้านั้นแต่ทางสโมสรนั้นได้ปฏิเสธไปนะครับซึ่งคณะกรรมการบริหารของทางสโมสรก็ได้กล่าวมาแบบนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นข่าวลือแล้วแหละนะครับสำหรับเรื่องนี้เองนะครับแต่นะครับสื่อเวียดนามเองก็ยังได้ทิ้งท้ายว่านะครับข้อตกลงระหว่างเหงียนกวางไฮกับทางคอนซาโดเลซัปโปโรถือว่ามีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจาก ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับดังบอลรำเองสามารถที่จะย้ายไปเล่นที่เซเรโซโอซาก้าได้นะครับโดยไม่มีการทราบล่วงหน้าเลยนะครับของทางสโมสรต้นสังกัดนะครับอย่างเมืองทอง มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะจริงๆแล้วเรื่องนี้เองผมเชื่อว่าถ้ามันติดต่อกันผ่านเอเย่นโดยตรงไปถึง สโมสรในเจลีกเลยเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าความสามารถของทางเหงียนกวางไฮนั้นนะครับได้ถูกยืนยันแล้วนะครับว่าสามารถเล่นในเจลีกได้เพราะว่าเขาเองเนี่ย เล่นในทัวร์นาเมนต์สำคัญของเอเชียมาแล้วนะครับซึ่งเจลีกเองก็ตามจีบเขาอยู่ตามข้อมูลของเราที่เรามีนะครับผู้สื่อข่าวก็บอกแบบนี้ว่าสโมสรคอนซา จะนะครับส่งเสริมในเรื่องของการเจรจากับทางสโมสรฮานอย ในเวลาต่อจากนี้นะครับหากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับถ้าเกิดว่า ผู้บริหารของฮานอยนั้นตอบตกลงนะครับโอกาสของเหงียนกวางไฮนั้นก็จะสามารถย้ายไปที่เจลีกได้ทันทีนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่านะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของสโมสรชนาธิปสงกสินที่สนใจเหงียนกวางไฮนะครับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกนะครับเขาบอกแบบนี้นะครับในกรณีของการอยากจะได้ตัวเหงียนกวางไฮไปนะครับซึ่งดูๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือแล้วก็เป็นทางฝั่งของเอเย่นออกมาปั่นกระแสแหละนะครับเพราะว่ากระแสการไปค้าแข่งในเจลีกของทางเวียดนามนั้นกำลังบูมนะครับบูมเพราะ เคสของดั่งวันรัมนั่นเองนะครับส่วนประเด็นอื่นๆอย่าง เหงียนคองเฟืองประเด็นแบบนี้นะครับเป็นข่าวที่กุขึ้นมาเองนะครับรวมถึงนะครับดีลของเหงียนกวางไฮด้วยนะครับก็ได้รับการยืนยันจากทางสโมสรฮานอยว่ายังไม่ได้รับสายนะครับโทรศัพท์จากทางคอนซะเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เองนะครับมาในเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของทางสมาชิกในช่องถามมาในเรื่องของค่าตัวนักเตะไทย ที่มีค่าตัวสูงนะครับอย่างที่เราทราบไปเลยแหละมีการปรับ ค่าตัวสูงขึ้นจนทำให้เจลีกนั้นต้องเบนเข็มไปหาชาติในย่านอาเซียนเรื่องนี้จริงหรือไม่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ เอาตามกลยุทธ์ของ ญี่ปุ่นหรือว่าเจลีกอย่างที่ผมพูดไปอยู่หลายๆครั้งเนี่ย มันเห็นได้ชัดเจนว่าเขาต้องการอยากจะมีนักเตะตัวท็อปๆของแต่ละชาติเอาไปรวมกันอยู่ในเจลีก เขาจะนะครับไม่ได้เอาชาติใดชาติหนึ่งไปอยู่เพียงเฉพาะแค่ในเจลีกนะครับเขาต้องการชาติในย่านอาเซียนนั้นไปเจลีกทั้งหมดที่เป็นนักเตะตัวดังๆนะครับแต่ตรงนี้เองมันยังติดปัญหาในเรื่องของคุณภาพ ที่ค่อนข้างที่จะห่างกันก็ค่อนข้างเยอะรวมถึงทัศนคติและก็ความร่วมมือกัน ไทยของเราผ่านจุดนี้มาได้ครับในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของความร่วมมือเพราะกว่าที่เราเองจะเป็นพันธมิตรที่ดีกับทางญี่ปุ่นได้เนี่ย นะครับก็ต้องยอมรับว่า เทียวไร้เทียวขื่อกันอยู่มาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางญี่ปุ่นเองก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความร่วมมือในเรื่องของการดึงนักเตะไทยที่ เขายอมรับในเรื่องของฝีไม้ฝีมือซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับหรอกครับตอนแรกเองในการมาเอานักเตะไทยของเราไปก็สุ่มไปก็ไม่คิดว่านักเตะไทยของเราจะเล่นได้หรือไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วน้องเจชนาธิปทำให้เห็นว่ามันเล่นได้อุ้มธีราทรทำให้เห็นว่ามันเล่นได้นะครับเขาก็เลยเกิดการยอมรับและเป็นการซื้อขาดนักเตะไทยของเราถือว่า เป็นชาติแรกที่ถูกญี่ปุ่นเองซื้อขาดนะครับซื้อนักเตะขาดไม่ใช่การยืมตัวนะครับซึ่งตอนแรกเขาก็ยืมตัวไปแหละนะครับพอเขาเห็นคุณภาพที่ดีแล้วเขาก็ซื้อขาดเลยไม่ว่าจะเป็นชนาธิปธีราทรบุญมาทันแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับทั้ง3คนนี้นะครับถูกเจลีกซื้อขาดหมดเลยนะครับส่วนชาติในย่านอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอินโดผมเชื่อว่านะครับจะไปในฐานะของการ ยืมตัวก่อน ซึ่ง ในกรณีของดั่งวันรัมนั้นก็ต้องเข้าอกเข้าใจนะครับว่าเขาไปแบบไม่ได้ตามระบบสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมเชื่อแน่นอนว่า ดั่งวันรัมถ้าอยู่กับทางเมืองทองจริงก็ไปในฐานะยืมตัวก่อนนะครับ เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่พอมาปั่นนะครับแล้วก็ทำให้หลังวันรัมนั้นสามารถย้ายฟรี ทางเจลีกเขาก็ สนใจที่อยากจะดึงตัวดั่งวันรัมไปเพราะว่าเป็นนักเตะนะครับที่ไม่มีค่าตัวนะครับในการย้ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางเจลีกเองก็เล็งเห็นในเรื่องของการตลาดในการดึงดั่งวันรัมไปเพื่อที่จะไปต่อยอดนะครับในทางฝั่งของเวียดนามนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับคุณโคยามะเองนะครับ ฝ่ายการตลาดของทางอาเซียนหรือว่าเจลีกเองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดถึงกลยุทธ์เอเชียอยู่บ่อยครั้งและได้พูดถึงการขยายอำนาจนะครับ ในเรื่องของการกีฬาการให้ความช่วยเหลือกับลีกต่างๆนะครับซึ่งเขากำลัง ต่อยอดจากไทยลีกของเราไปตอนนี้ก็ไปทำอยู่ที่นะครับเวียดนามนะครับแล้วต่อไปก็คงจะเป็นอินโดมาเลเซียตาม step ที่เขาได้วางเอาไว้สำหรับเจลีกนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับคงจะไม่ใช่แหละนะครับในเรื่องการผูกขาด เฉพาะชาติของเราชาติเดียวและ การที่ค่าตัวนักเตะไทยของเราแพง นั่นก็ได้บ่งบอกถึงคุณภาพนะครับว่านักเตะไทยของเรามีคุณภาพมากกว่าชาติในย่านอาเซียน แต่ที่สำคัญเองเราจะต้องไม่ชะล่าใจสำหรับเรื่องนี้นะครับค่าตัวแพงก็จริงแต่เราจะต้องทำผลงาน ให้มันดีขึ้น ในทัวร์นาเมนต์ major ไม่ว่าจะเป็นในระดับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับรวมถึง ในทัวร์นาเมนต์ของเอเชีย ถ้าเราทำผลงานเข้ารอบลึกๆได้นะครับแซงหน้าของชาติอาเซียนไปได้ค่าตัวที่เรามีหรือว่าค่าตัวที่แพงๆก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับลีกสูงๆอย่าง K ลีกหรือว่า J ลีกนั่นเองนะครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ให้กำลังใจนักเตะไทยของเราต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ รุ่นพี่ของเราทำไว้ดีแล้วใน J ลีกก็อยากเห็นรุ่นน้องไปกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราทิ้งช่วงกันไป เยอะเลยนะ การที่เราไม่มีนักเตะไป support ต่อจากรุ่นพี่อย่างชนาธิปอย่างธีราทรเนี่ยก็ถือว่าทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งซึ่งไม่ใช่ผลดีแน่นอนนะครับ แน่นอนว่าตามสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นก็เข้าอกเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามที่จะผลักดันออกนะครับสำหรับสโมสรไทยของเรานะครับมันจะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยของเราในอนาคตอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกับทางสมาชิกในช่องแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ